สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอรสอนทำนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชงน้ำใบเตย หอมหวานชื่นใจนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็นำใบเตยที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาหั่นเป็น ฝอยๆนะคะ ประมาณ 10 ใบนะคะ เมื่อเราได้นะคะใบเตยที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำใส่เครื่องปั่นนะคะ เพื่อที่จะ ปั่นให้ละเอียด ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ การที่เราทำน้ำแบบนี้นะคะ นำใบเตย มาปั่นเราจะได้สีของใบเตยนะคะ ที่มันเข้มข้นขึ้น หลังจากนั้นนะคะ เราก็มากรองด้วยผ้าขาวบาง เพื่อที่เราจะนำน้ำที่เราปั่นนะคะ ไปผสมกับน้ำที่เราจะต้ม สีสันของ น้ำใบเตยของเรานะคะ จะน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หั่นใบเตยนะคะ ประมาณ 40-50 ใบนะคะ เป็นท่อนๆ เพื่อที่เรานะคะจะนำไปต้มนะคะ ในน้ำของแม่ออนนะคะ วันนี้ประมาณ 5 ลิตรนะคะ น้ำของเราก็จะผสม ในส่วนที่เราปั่นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้สีที่มันเข้มข้นก็ใส่ลงไป เยอะนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอให้เดือดนะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าที่เราจะพอใจนะคะ อันนี้แม่ออนใช้เวลาไม่นานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำใบเตยนะคะ ที่ เราหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ออกมาโดยใช้ตะแกรงนะคะ เราก็จะปรุงรสชาตินะคะ ด้วยเกลือประมาณ 1 ช้อนชา อันนี้เรากรองด้วยผ้าขาวบางอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้น้ำของใบเตยที่มีสีสันสวยงามและไม่มี จะใสสะอาดนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปประมาณ 1 กิโลนะคะ ถ้าใครชอบหวานมาก ก็สามารถเพิ่มปริมาณของน้ำตาลได้นะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ สีสันของน้ำใบเตยของเราก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ